เดี๋ยวปลาที่เชฟก่อนไหมเขาเบิ่งเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง ไอเซียนโคป่าจากยังก็ บุรีรัมย์ มึงเราเส้นมึงเราโคป่า
อืม
เบิ่งเนาะ
ลังกะผ้า
หลังกับผ้า
ลังกะผ้า
ห้องกับผ้าพี่น้อง
โอ้
เอาอันนี้สำหรับทอดเลยว่าต้องตากแดดไง
อ๋อ
อันที่เพชรผ้าลังคือว่าสำหรับตากแดดไง
เออ
อันนี้คือ อันนี้ คือตากแดดอันนี้คือสำหรับทอดเลยเนี่ย
อ๋อนี่เขาเลยดิ
ทอดเลยต้องเข้าใจเด้
เออ
แน่นอนแน่นอน เอาเห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
เริ่มเห็นหางแล้ว
มาเด้อ มานี่เด้อ
ใหญ่ครับไงเห็นป่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สายตาข้างบนข้างบน ลุ้นลุ้น มันต่ำขาเขาสิก็สิบ่า
กำลังที่เอาขึ้นมาสอง
แม่เราโอ้ยก็มันจับป่าสองมือ <laughs> เสียดาย สัจจะต้องมีในหมู่โจร นี่ บทลงโทษของเราวันนี้ของผมวันนี้ แพ้คือแพ้ครับ เป๊ปซี่เย็นๆกระป๋องใหญ่ๆ คือจะต้องยกหมดในครั้งเดียวนะครับทุกคน ประมาณนั้น สวัสดีครับ วันนี้เป็นการจับปลามือเปล่า EP 2 แล้วนะทุกคน คือจาก EP แรกที่ผมมาจับปลาตอนกลางคืนครับ คือคืนนั้นได้เยอะมากจริงครับทุกคน แต่วันนี้ก็คือผมมาตอนกลางวันนะครับ คือผมก็อยากรู้กันว่า ระหว่างกลางวันกับกลางคืนมันจะต่างกันยังไง คือตอนแรกผมว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะทุกคน ผมว่าผมมองหาตัวปลามันไม่เหมือนตอนกลางคืนอ่ะ ตอนกลางคืนคือมันจะนิ่งนอนอยู่เฉยๆทุกคน แต่ตอนกลางวันเราเห็นมันลอยเร็วมากอ่ะ วิ่งเร็วมาก เราต้อง พูดไงเดีย เราต้องหาตามซอกหินนะครับทุกคน ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายว่าคิดว่าจะไม่ได้ ทีนี้มันได้ขึ้นมาทุกคน เดี๋ยวไปดูผลงานก่อนว่า ตอนนี้เราได้กี่ตัวแล้ว
ตัวเย่เว้ยโอ้ได้ลูก
นี่ไง
โอ้ยยังไง
นี่ นั่นไงได้แล้ว เป็นไง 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 โอเคครับ มาโยนมา
โอ้ย
โอ้
ได้ครับเจ็บ
ยัน เอา ตัวใส่งามไหมเนาะ
นี่ หลุดงี้หลุดงี้
นะครับทุกคน
รักดีเลย โอ้โอเคครับ
เดี๋ยว ให้ทุกคนดูผลงานก่อนนะครับว่าตอนนี้ผลงานเป็นยังไง นี่ครับทุกคน
ใช่ไหม
อาจารย์ถือด้วย
นะ เริ่มปล่อยเลย
อาจารย์ถือด้วย
โอเค
อาจารย์ถือจากที่ผมคิดว่าจะไม่ได้ทีนี้พองมไปงมมา
งงมา
ได้เยอะเลย
ตกเลย
ได้เยอะเฉยเลยเป็นไง
ตัวไงอะไรเลย
โอเคครับตอนนี้ผลงานเราได้เท่านี้
ตัวงี้เลย
เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าเราจะได้เพิ่มกันหรือเปล่าไปครับทุกคน รอบข้างเรา มีเกาหลีมากางเต็นท์หน้าต้นคือวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ข้างบนจะเป็นแก๊งตกปลาเยอะมากเป็นฝายน้ำล้นนะครับทุกคน นี่เป็น
มีดอ่ะโอ้ขาดิ
บรรยากาศตอนกลางวันนะครับตอนกลางคืนที่ผมถ่ายคลิปแรกมองไม่ค่อยเห็น นี่ครับทุกคน นี่เซียนเขา ตะครุบได้แล้วแต่ยังเอาขึ้นมาไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าตะครุบไหม <laughs> โอ้ย ไปดูกันไปดูครับทุกคน นี่ จับปลามือเปล่าเกาหลีนะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกของทุกคนเลยที่มาตรงนี้ ใช่จัน โอ้จับปลาสองมือพี่น้อง ไหน จับปลาสองมือ สาใจเลย สาใจ แน่นอนแน่นอน นี่ครับทุกคนทีมงานเราวันนี้ ได้แล้วทำไปด้วย
หัวไปน้ำ
อันนี้ผู้เบาอย่างเนี่ย
ก็เดี๋ยวว่า
<laughs> ว่าจะบอกว่านะ ใส่
มา
ใครใคร
น้ำปลายังปลายัง
ใครใคร
ใส่ปลายังอันนั้นปลายังเนี่ย
ใครวะ
โอ้จะปาดไหนพูดดิ
เอาสิเดี๋ยวเขาเขียนให้ตัวแพ้เลย
เออเออเออ
อันนี้เฮ็ดอีหยังภาษาบ้านเพิ่นวางไหนก็
เฮ็ดปีสังเฮ็ดปีสัง
เฮ็ดพี่สัง
เออ
เฮ็ดอีสัง
เฮ็ดปีสังเลย
พี่น้อง ครับแต่นครพนมครับเฮ็ดพี่สัง
เฮ็ดปีสังเลย
ทำอะไรคือเฮ็ดพี่สังสนาเพิ่นว่า
เฮ็ดปีสังตัวขวา
ไอ อันที่แนวคนในให้เขากันเพิ่นว่าหยังก็
คนเข้ากันเนาะ ขลุ่น
ถ้า เอิ้นคันล้นสนะพี่น้อง
ขลุ่น
คันล้นสนะ
ขลุ่น
ไทยนครพนมนะครับนี่ ค่าขนาด เดี๋ยวอีหยังก็
คันงู
คันยูเขายังคันยู
คันงูว่ะหัวหน้าเป๊ะหัวหน้าบอลเป๊ะ
ลมครับลม
ล่ม <laughs> คันยูล่มครับพี่น้อง
ตายอย่างวะ
ครับ
กินได้หมดละ
ทุกคน
เห็นปะ
ไปยังไง
โอ้ไซส์สวย
ไม่เผ็ด
เหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้ขอพักยกพักเหนื่อยก่อน นี่ คนนี้จับปลาสองมือครับคนนี้ ผู้หญิงอย่าไว้ใจนะครับ
ปลาตรงนี้
รอเล่นรอเล่นเด้อ นี่ของแท้เนี่ย มีคำยังบอกว่า
เดี๋ยวว่า ยับ ยับ
แบกเอ้ย
ปลามาใส่ถุงไว้สองตัว
เอาตัวมา เอาแกมาเนี่ย
มากับป้าคนดี
มี
เดี๋ยวไทยมาไทย
โอ้มีการลักไก่โอ้ไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกสีไม่ได้ดอก
ไทย
อันนี้ว่านับด้วยนี่ว่านับว่านับ <laughs> นับ ทุกคนอีกตัว เสียแนทเราแต้มนี้ไม่นับนะครับทุกคนแต้มนี้ไม่นับ ไงวะ ได้เป็นอะไรปะ อยู่ใต้ก้อนหินนะครับทุกคน อู้ ไงวะ มาส่งไง
ใหญ่ครับ
นี่บ่
ส่งไงเด้ ดูต้น จากที่ว่าใหญ่ๆใต้น้ำขึ้นมาบนบกจะเป็นยังไง เอาเห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว
ลงมาเด้อมาเด้อ
เริ่มเป็นหางแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ ใหญ่ครับ
ไงเห็นป่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สายตาข้างบนข้างบน ลุ้นลุ้น
ตัวนี้ว่า
ตัวใหญ่ท่านว่า
โอ้
ออกดิ ออกบ่
นี่บ่
ต่ำขาเขากัน
สองตัวเนาะไปตัวหนึ่งเนาะ
มาแล้วต่ำขาเขากันไหนบ้างลูก
เอาตัว
อ๋อ
จำกัดนี่เลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอา
ตัวหนึ่ง
ยอดยอด ไม่ยังไก่น้ำไหลคุณละฮะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
บ่ตัวนี้ไหม
เอาดิเอาเอา
สองตัวแล้วพี่เนี่ย
มันต่ำขาเขาสิก็สิบ่า
กำลังที่เอาขึ้นมา
ไปปะ
สอง
แม่เราโอ้ยก็มันจับป่าสองมือ <laughs> เสียดาย
ว่าหรอวะ
เอาครับทุกคนตอนนี้เกมของเราเริ่มแล้ว ทุกคนลงน้ำแล้วนะครับ เอา ทุกคนเริ่มลงน้ำแล้ว คือใครได้สองตัวก่อนเป็นผู้ชนะนะครับ คนแพ้ต้องถูกลงโทษ
ไม่รู้นี่ป่ะ
แล้วมาเจอกัน
นี่ครับ เขาหมดเขาลืม
ต่อการแข่งขันของตัว นี่คือการแข่งขัน
นี่การแข่งขันครับ
ได้สองตัวก่อนชนะนะครับทุกคน
ให้ได้สองตัวชนะก่อนเอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบับ
ปัญหาจะแพ้ไปใส่ผู้ยังตัวที่
ครับ บอกไหมบอกกับตัว
ตากล้องไหม
มาวางนี่วางนี่
เอาเพชรได้แล้วครับทุกคนแต้มหนึ่งครับ
เออ เออ
เหลือแต้มหนึ่งเพราะผมก็ศูนย์แต้มอยู่นะทุกคน พวกเราก็ศูนย์แต้มอยู่ แมนโก่งบ่เอาใส่ถุงเอาออกไป โอ้ยาเด้อ นี่
หนึ่งแต้มแล้วครับ
มา หนึ่งแต้มจะขึ้นสอง
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ตัวกันแล้วเอา
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
โอเคครับหนึ่งแต้มสองคนแล้ว
ครับผม
โอเค
สู้ๆ fighting
เหลือสองคนเหลือสองคน เพชรชนะแล้วนี่บางทรงเนี่ยแน่นอนเพชร เพชร
กำลังคึก
เอาคน
ไม่แล้วเนาะ
ลงมา
เพชรเพชรพ่อเพชร
ตามเดียวเดี๋ยวเขาได้อีกแล้วนี่
โอ้ย
โอ้ รุดซะ
รุดแล้วรุดแล้ว
บรุษไปตามเลย
ใส่
สองแต้มแล้วครับพี่น้อง
มัน ตัวเก่าวะ
สองแต้มแล้วโดนไปแล้ว
ตัวเก่าวะ โอ้ยแย่เยอะ
สองแต้มแล้วครับ
อ๋อชนะมีผู้ชนะแล้วครับทุกคน โอ้ยอย่างวะ มาเอาแทนไปใส่บนป่าไหม เอาแพ้ คนแพ้ก็ต้องทำตามกติกานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นจะไปลงโทษกันนะครับทุกคนเรามาหาปลาเพิ่มกันก่อนนะครับ เพื่อให้ได้กับข้าว เราเย็นนี้นะครับทุกคน มากันครับทุกคน โอ้แต่ไม่ทันครับ บอลไปแล้ว ข้างหลังข้างกระเป๋า
กันเสี้ยววินาทีนะ
ข้างกระเป๋าหลังกระเป๋า
โอ้ยจับเลยแล้วมันลุก
โอเคมือมีดเรานะครับทุกคน
แต้มที่สามกำลังมา
อ๋อแต้มสามมาแล้วคนนี้ เอา เอาได้
มาแล้วครับ
โอ้
แต้มที่สาม
ว่าที่ได้คนเดียววะนี่ไหม โอ้
ไอ้ตัวนึงวะ
เอา โอ้
แล้วครับพี่น้อง
แต้มที่สี่ครับ โอ้ เซียนมดณนครพนมนะครับทุกคน โอ้ย พี่น้องเอ้ยแพ้กันสิเสียย้ำข้าเจ้าอยู่ดอกข้าจับตะกล้อง <laughs> บ่ได้งมป่า
เฮ้ยย้อนจับตรง
เพชรเบิ่งป่าเขาดูป่าเขาได้หลายปานใด นี่ครับทุกคน
2 กิโล2 โล
เขาได้ก็
2 กิโลเฮ้ยก็เปิดฝาเปิดฝา
ประมาณ 2 โลนะทุกคน นี่ขนาดเราครัวแล้วนะทุกคน ถอดเกล็ดแล้วก็เอาเครื่องในออกหมดแล้ว นี่พร้อมตาก ลมตากแดดได้หมดทอดสดๆก็ได้ นี่ น้ำหนักน่าจะได้2 โลถึงจะบอก
สอง
โอ้ป้าปนันดิ นับโตเท่าไหร่วันจากโต30บ่
กิโล 30 40 ตัว
บุ้ย นี่ทุกคนประมาณ <laughs> 30-40 ตัวนะครับที่เราได้วันนี้ นี่จับปลาตอนกลางวันครับทุกคนจับปลามือเปล่า เฮ้ยมาครับทุกคน สัจจะต้องมีในหมู่โจรแพ้ต้องก็คือแพ้ นี่ บทลงโทษของเราวันนี้ของผมวันนี้ แพ้คือแพ้ครับ เป๊ปซี่เย็นๆกระป๋องใหญ่ๆ คือจะต้องยกหมดในครั้งเดียวนะครับทุกคน ประมาณนั้นเดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไง สัจจะต้องมีในหมู่โจรครับ บทลงโทษเอา1 2 โอเคครับขอบคุณครับ
เอาเราทำตามสัญญาแล้ว
โอเค นี่คือหน้าตาแชมป์ของเรานะครับทุกคน เซียนมดนครพนมนะครับ นี่ยังบอกไป
อย่าว่าบาป หนาว
หนาว โอเคครับผม